ฝากเงินหลักล้านกับธนาคารกรุงเทพจะเปลี่ยนไปนะครับ วันนี้มาอัปเดตสถานะลูกค้า Wealth ที่ต่อไปเขาจะไม่ใช้ชื่อว่าบัวหลวง Exclusive แล้ว เพราะว่าเขา rebrand ใหม่ว่าแต่เขาจะแบ่ง tier ยังไง และต้องฝากเงินเท่าไหร่ วันนี้มาอัปเดตสรุปให้ฟังกันครับ ก่อนหน้านี้ลูกค้า Wealth ของธนาคารกรุงเทพที่มี AUM ตั้งแต่ สาม ล้านบาทขึ้นไป เขาจะใช้ชื่อว่าบัวหลวง Exclusive แต่ตอนนี้เขาตั้งชื่อใหม่ครับในชื่อว่า Bangkok Bank Wealth โดยตั้งชื่อแต่ละ tier ให้มีความชัดเจนขึ้น แบ่งเป็น สาม ระดับ
อันแรกกับ AUM สาม ล้านถึง เก้าจุดเก้าเก้า ล้านนะครับ จะใช้ชื่อว่า Bangkok Bank Wealth เริ่มที่มีที่ปรึกษามาให้บริการ อันที่ สอง กับ AUM สิบ ล้านถึง ห้าสิบ ล้านบาท จะใช้ชื่อว่า Wealth Elite มีที่ปรึกษาส่วนตัวช่วยบริการ Wealth และ tier นี้จะได้เป็นบัตร BBL visainfinite เข้ามาด้วยครับ และอันที่ สาม กับ AUM ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไป จะใช้ชื่อว่า Private Bank คล้ายๆกับ Private Banking ของ SCB เลย ซึ่งจะมีความ Specialize มากขึ้นครับ อย่างการลงทุนต่างประเทศช่วยบริหารสินทรัพย์ Family และถ้าฝากถึง ร้อย ล้านบาทเนี่ยเราจะได้รับเป็น BBL Pinnacle มาถือด้วย
โดยรวมเรียกว่าเป็นการ rebrand ชื่อใหม่ แต่ benefit ต่างๆ รวมถึง benefit ด้านไลฟ์สไตล์เนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่ ส่วนตัวผมคิดว่าการฝากเงิน สิบ ล้านกับที่นี่เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการที่เราจะได้รับบัตรเครดิตระดับ Visa Infinite ซึ่งคิดว่าตัวนี้เนี่ยจะเหนือกว่าของธนาคารอื่นๆ เพราะว่าเราสามารถไป match status กับโรงแรมอื่นๆ อันนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วเขาน่าจะมาอัปเดต benefit ของปี หกสิบเก้า เร็วๆนี้ ไว้มารวบการรีวิวเจาะลึกของทุกธนาคารให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นฝากเงิน สอง ล้าน ห้า ล้าน สิบ ล้าน สมัครบัตรอะไรดีเหมือนปีที่แล้วที่ทำมาทุกปี ใครสนใจเรื่องนี้ก็กด follow เป็นกำลังใจให้สักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ